เลย ก็ตีเป็นตัวกลับให้ ก็ ซื้อก็ยังว่าชอบก็ยังชอบตัวนี้ ยังชอบสุดคือตัวนี้
ไม่ต้องกลับเลยนะเลขบอกว่าชอบตัวไหนเน้นมากเลยว่าพี่แนงชอบตัวนี้อ๋อ
ครับ ครับก็ยังบอกว่าเน้นเน้นตัวนี้ชอบตัวนี้เลยชอบ
ให้ให้ดูหลักฐานก่อนสิ
ครับ
พี่แนงชอบตัวไหนลงเล็บให้เลยดูนี่ฮะตัวนี้อ่ะ
ก็ตัวนี้ที่ว่า
อืม
ขุมทรัพย์พญานาคถามว่าชอบตัวไหนก็เลยเอาเมจิกไปขีดปุ๊บตรงนี้
อ่ะ พี่แนงยกสูงๆหน่อยเนี่ยเออนั่นแหละนี่นี่คือชอบของพี่แนงเลยนะครับ
ก็เลยขีด ครับ ชอบตัวนี้เลย
หก สี่สอง
หกสี่สอง
คุณชมเห็นไหมครับหกสี่สอง
เพราะว่า หกหกสี่นี่ก็ ไอสี่หกนี่ก็เป็นอายุ
ครับ
แล้วก็สองสี่ก็จะเป็นวันเกิด ก็หนึ่งเก้าพศไอเกิดพศสิบเก้าก็หนึ่งเก้าออกก่อนงวดหนึ่ง
งดออกก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เลยทีนี้ก็
อื ม
ฟันธงว่า มันต้องออกอายุกับวันเกิดรวมกันแน่นอน ก็เขียนให้ในบ้านซื้อแล้วก็มาใบ้กับกระท่อมหลวงปู่ด้วย แล้วก็ฝันด้วย ฝันว่าพระไปอยู่นี่สององค์ ก็เขาบอกว่าพระไอพระประเทศนอกตังมากเลยสององค์ก็เลยมาตีตีเป็นเลขด้วยก็ความคิดตัวเองก็ สวงก็สองกระท่อมก็สี่เสาก็นับเสาได้สี่ต้น ก็สองที่ก็ตีเป็นแปดก็ได้ก็แต่ไม่ได้ตีแค่ตอนแรกก็ตีเป็นสี่เพราะกระท่อมก็มาก็สององค์ก็สอง ตีเป็นสี่สองสองสี่ก็ยังพูดกับใครๆก็บอกว่า
หก
สองสี่สี่สองเด้อ
หก
ไม่พลาด
หกสี่สอง
ครับ
ทุกคนบอกพี่แนงบอกนะครับหกสี่สองแล้วก็
ครับ สี่สอง
เห็นว่าจะขอเงินห้าร้อยไปซื้อเลยหกตัวเดียวเนี่ยหกสี่สอง
ครับก็ขอตังค์ไปบ้างบอกขอตังค์ขอตังค์ไปซื้อขอตังค์ห้าร้อยเลย
ไปซื้อหกสี่สอง
จะซื้อหกสี่สองกับเลขตัวนี้นี่เพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลข อันนี้เป็นเป็นเลขส่งท้าย
อืม
ตัวนี้จะซื้อสองตัวเนี่ยสองประตูเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นเลขส่งท้ายส่งท้ายมันส่งท้ายสี่สิบห้าแล้วก็ตอนรับตอนรับเนี่ยสี่สี่สิบเจ็ด
อืม
ก็เลยว่าจะซื้อเลขแค่นี้
สองตัวแค่นี้
ครับก็ซื้อสองตู้จะว่าซื้อ จะแบ่งถ้าเขาให้ตังมาร้อยก็จะแบ่งกันคนละสองร้อยห้าสิบก็ซื้อหกสี่สองสองร้อยสองร้อยห้าสิบก็จะซื้อสี่เจ็ดห้าสองร้อยห้าสิบแค่นี้ แต่เขาไม่ให้ตังค์
อ๋อแสดงว่าทำไมไม่ได้ต้องถามต้องถามเจ้าตัวต้องถามพี่นางว่าทำไม
อันนี้ อันนี้ ก็ก็
<laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยถามนะครับ
ก็ น้องมณีก็ยังยังได้ยินอยู่ยังพูดอยู่วันนั้น
ครับได้ยินครับทุกคนได้ยินหมดเลยนะครับเนาะแอดมินที่มาวันนั้นนะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วผมมาพูด อันนี้ผมพูดตั้งแต่ก่อนหวยออกแล้วก็
ก่อนหวยออกด้วยนะครับ
มาเขียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมซื้อไก่มาถวายหลวงปู่ซื้อไก่ตัวใหญ่มา ก็ตัวเองก็มามาเขียนไว้ในไก่
เขียนในไก่ด้วย
ครับเขียนในไก่ไว้
หกสี่สองเห็นอยู่
ครับ เขียนหกสี่สองกับเลขตัวนี้ ตัวนี้
ครับ
เขียนไว้ไก่ไก่ทองไก่ทองผมเขียนสี่เจ็ด ห้า
อ่า แล้วไก่เงิน
ไก่เงินผมเขียนหกสี่สอง
ครับแค่นั้นเองนะครับตัวเลข
ครับ แต่ไก่เงินผมเขียนน่าจะเป็นห้าก่อนห้าสี่เจ็ดอะไรเงี้ยแหละ
เอา แล้วบนล่างด้วยนะไม่ใช่ธรรมดาเลขบาทอีกเอาบาทก็ใช่เออเลขบาทก็เข้าเอา
ครับ เลขบาทเลขบาทก็ผมเห็นเห็นว่ามันเลขหกหกศูนย์ไม่ถ้ากลับหัวมาก็เป็นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แค่นั้นเอง
ครับ แล้วก็ ครับ แล้วก็เลขตัวนี้มองเห็นในต้นยางอีก ก่อไฟให้หลวงปู่ตอนเช้ากรีดยางเสร็จก็มาก่อไฟให้หลวงปู่ก็ตัวเองเอาไหว้อะไรเสร็จแล้วก็ มาคิดว่าโอ้หลวงปู่อยากเห็นเลขตรงๆนะ ก็มองในต้นยางก็เห็นเก้าศูนย์แปด
อ่า
แต่ถ้าซื้อก็คนซื้อก็
แปดศูนย์เก้าเหมือนเดิม
ขับแปดศูนย์เก้าแล้วก็
กลับไปกลับมาได้
ตัด เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดแปดศูนย์แค่นี้มีเลขอยู่แค่นี้
ครับแล้วอัญเชิญหลวงปู่มาแล้วเป็นยังไงอัญเชิญหลวงปู่มาไกลวิ่งตัดหน้ารถ
เก้าแปดแปดเก้า ครับแล้วก็ไก่ไก่ก็วิ่ง ไก่พูดถึงว่าไก่ก็ไม่น่าวิ่งหรอกเพราะว่า
อืม
เขากินเขาก็กินกินกินอยู่ข้างทางฝั่งโน้น
ของของเขา
ข้าวของของเขาสามสี่ตัวน่ะทั้งตัวตัวเมียตัวผู้อะไรเงี้ยก็สามสี่ตัวแล้วก็ลูกอะไรเขาอยู่นั่น
อืม อ่า อ่า
ทีนี้อยู่ดีผมขับรถไปถึง
อืม
ขับรถไปถึงไม่ได้ตั้งใจว่าจะชนแต่ขับรถไปถึงเขาก็โดดมาหาล้อเลย
เรามาหาล้อเลย
เหยียบปุ๊บเลย <laughs> เขาโดดมาก็เหมือนว่า หลวงปู่หลวงปู่
อยากได้ไก่
อยากได้ไก่มาอยู่ด้วยผมก็เลยซื้อไก่มาถวายหลวงปู่องค์ใหญ่ ซื้อไก่บ้านยายมาก็ซื้อมาแล้วก็มาถึงก็ ผมมาเขียนเลขมาเขียนเลขไว้ เขียนเลขตัวนี้
ก็เข้าเต็มเต็ม
ครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้เขียนอยู่
ก็สรุปแล้วคือเลขเข้าบนล่างเลย
ครับ
สามตัวตรงๆแล้วก็ศูนย์
ครับ
ศูนย์เก้าก็เต็มเต็มนะครับไก่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ครับ ไก่กระสุนขาวแล้วก็ในบาทก็วันที่เอาบาทมาถวายหลวงปู่ก็มองเห็นเลขมันไม่มีเลขเยอะบอกว่ามันมีแค่เลขหกไม่หกก็เก้าเนี่ยเก้าศูนย์
มีหก มีหกกับศูนย์
ครับมีหกกับศูนย์แล้วก็เก้าเก้าศูนย์หกศูนย์นี่แหละก็มีอยู่แค่นี้
กลับหัวก็เป็นศูนย์ เอาใครไปดูในคลิปได้เลยนะครับเราไม่ได้โม้แต่ว่าไอ้ที่คุยก็คืออยากให้เป็นแนวทาง
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ
ครับ
บางทีก็เอ๊ะทำไมเลขออกเอามาคุยทำไมที่จริงฝันใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อความฝันของพี่แดงต่องวดเลย
ครับ
อ่ะเล่าความฝันอีกนิดหนึ่ง
ครับก็
หลังจากหวยออกแล้ว
หลังหวย
เมื่อคืนนี้อ่ะ
หลังหวยออกแล้วเมื่อคืน เมื่อเมื่อคืนนะนอนอยู่ก็ ว่าตัวเองนะขึ้นขึ้นมาจากมาจากบ้านขึ้นมาแล้วเห็นคนแก่เขานั่งนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ว่าไม่มีกระท่อม เป็นเป็นกลกลกลที่สร้างกระท่อมจะจะเป็นปลายยางอยู่เฉยๆแล้วก็เห็นคนแก่เขามาปูปูเสือปูอะไรมานั่งกินนั่งกินข้าวนั่งท่ายองๆนั่งกินนั่งกินทีนี้เช้ามาตื่นแต่เช้ามาก็มาก่อไฟให้หลวงปู่ขึ้นมามาไหว้ มามองเอ้า ทำไมค่าท่ากินข้าวของหลวงปู่ฉันข้าวกับ ท่าเห็นเมื่อคืนน่ะทำไมเป็นท่าเดียวกัน
อื ม ครับ
ครับก็เริ่มคิดว่าเป็นหลวงปู่เลยมาฉันข้าวที่นี่ ก็มองเห็นเป็นอันนี้เลยเป็น สภาพเหมือนเหมือนภาพเหมือนหลวงปู่นั่งนั่งท่านั่งฉันข้าว เหมือนกัน
คือคล้ายหลวงปู่เลย
ครับ ก็เป็น ห่มขาวเราก็นั่งใส่ชุดขาวก็มานั่ง นั่งท่ายองๆเหมือนเหมือนหลวงปู่เนี่ยท่าเดียวกันก็นั่งฉันข้าวแบบนี้เหมือนกัน
โอ้
เออ
นั่งนั่งยังไงพี่แนงเราลองนั่งถ้าท่านชันยังไงอ่ะแสดงหน่อยสิ
ก็นั่ง นั่งนั่งอยู่ลักษณะลักษณะเนี้ย
ลองดูอ่ะ ดูดูการนั่งท่าหลวงปู่ใช่
นั่งนั่งเนี้ยแล้วก็มือนี่ก็จับจานแล้วก็กินอันนี้ก็เหมือนกับข้าวอะไรอยู่นี้
เออ จ้ะ
ในจานข้าวก็จิ้มอะไรทุกอย่างก็กินนั่งกินอยู่เนี้ย
ฉันอยู่อย่างเงี้ย
ครับนั่งนั่งฉันอย่างเงี้ยนั่งนั่งกินอย่างเงี้ยเป็นคนแก่ผมขาวแล้วก็ มีผ้าสบายอะไรเงี้ยก็แต่ว่าตัวเองน่ะมองมองเห็นน่ะมัน ตอนมองเห็นนะเหมือนเหมือนไม่ใช่พระแต่ว่าว่าเป็นคนแก่น่ะก็ยังว่ายังว่าเป็นคนแก่ ก็ยังพูดแม่บ้านตอนเช้าตื่นมาก็บอกว่าโอ้ฝันฝันเห็นคนแก่กินข้าวไม่ใช่เลขออกตัวเดิมวะนี่ เลขตัวนี้
กินกับเก้า
ครับ
อืม
แต่ถ้าตัวเองถ้าตัวเองตีถ้าสี่ก็ตีเป็นเขมรก็เป็นสี่ เป็นสี่เจ็ดห้าอะไรเงี้ยนะอาปากกินข้าวน่ะ
อาปากกินข้าว
ครับมือก็จับกินนะ ก็ตีเป็นสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าอะไรเงี้ย
เอ้าทำไมตีเป็นสี่เจ็ดห้าตีเป็นยังไงทำไมตีได้ยังไงนะ
ก็ คนแก่นั่งกินสีบายนะ
สี่อ๋อสี่ก็เป็นภาษาเขมรเนาะอ๋อจ้า
สี ครับตีเป็นเขมรผมตียังตีเป็นเขมร
จ้าอืม
ก็ สีบายสีบายก็มือจับนะมือก็ห้าจับ จับก็เจ็ดนะนี่นะ
ครับ
ก็จับเขาจับอยู่ในมือกินนะจับ
แล้วแล้วเลขที่เขียนไว้มีไหมมีอยู่แล้วสี่เจ็ดห้า
ก็
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับตัวนี้เลย
หลังจากโอ
ก็เขียนไว้ใน้ไก่เขียนห้า ห้าเจ็ดสี่